เราจะไปดูในเรื่องของการรับมอบข้อ นโยบายนะคะในส่วนของสมัชชาสุขภาพคนโคราชมิติใหม่กันก่อนเลยนะคะโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาก็มีการประชุมพัฒนากระบวนการนโยบายสาธารณะที่เชื่อมโยงกับระบบสุขภาพปฐมภูมิภาคชุมชนค่ะ ที่โรงแรมสบายโฮเทลนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในพิธีรับมอบข้อเสนอนโยบายสาธารณะจากสมัชชาสุขภาพจังหวัดนครราชสีมาผ่านนายวีรชาติทุ่งไผ่แหลมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายแพทย์สุผลตติยนันทพรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาร่วมเป็นสักขีพยานพร้อมด้วยศาสตราจารย์พิเศษดรนายแพทย์สำเริงแหยงกระโทกประธานคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่เก้าคณะอนุกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่เก้าจังหวัดนครราชสีมาคณะกรรมการสนับสนุนการจัดและขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพจังหวัดนครราชสีมาและคณะกรรมการบริหารคณะทำงานสมัชชาสุขภาพจังหวัดนครราชสีมาประธานและเลขานุการคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอและภาคประชาชนตลอดจนเครือข่ายสื่อมวลชนเข้าร่วมงานจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนในระบบออนไซต์และนอกจากนี้ยังมีระบบออนไลน์ด้วยนะคะที่ Zoom Meeting จำนวนสองร้อยคนรวมทั้งสิ้นแล้วสามร้อยห้าสิบคนค่ะ ทั้งนี้นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้เป็นผู้นำเข้าร่วมประชุมในเวทีออนไซต์และออนไลน์ Zoom Meeting ในการประกาศเจตนารมณ์นำข้อเสนอนโยบายสาธารณะจากเวทีสาธารณะระบบสุขภาพปฐมภูมิภาคชุมชนสมัชชาสุขภาพ คนโคราชมิติใหม่ในห้ามิติประกอบด้วยมิติด้านสังคมมิติด้านสภาพแวดล้อมมิติด้านเศรษฐกิจมิติด้านสุขภาพการมีส่วนร่วมของภาคชุมชนในการจัดระบบสุขภาพเพื่อพระสงฆ์ และมิติด้านการเชื่อมโยงภาคีเครือข่าย โดยสมัชชาสุขภาพจังหวัดนครราชสีมาได้จัดทำข้อเสนอนโยบายสาธารณะสมัชชาสุขภาพคนโคราชมิติใหม่ นำข้อเสนอต่อคณะกรรมการสนับสนุนการจัดและขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพจังหวัดนครราชสีมาทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็จะนำข้อเสนอนโยบายสาธารณะดังกล่าวไปสานต่อตามเจตนารมณ์เพื่อให้เกิดมิติใหม่ด้านสุขภาพของคนโคราชอย่างแท้จริงต่อไปค่ะ